สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิงนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับแม่บัวน้ำด้วยค่ะ ชัย เดอะบัว JO ทู Official ค่ะ มาพอกันเมื่อนี้เนาะเมื่อคืนเป็นจังไดพี่น้องมวนบอ แม่นุชถึงกับต้องโพสต์แบบนี้นะคะ อีหลาสามสาววสันแม่นุชโพสต์ เป็นภาพที่น่ารักมากค่ะเมื่อคืน แสดงที่อำเภอเชียงขวัญบอกอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมันก็บ่ไกลบ้านเนาะพ่อโจก็แวะเข้าบ้านไปรับ แม่นุชรับน้อง YouTube รับน้องลำเพลินลำแพนเป็นครั้งแรกพร้อมหน้าพร้อมตาขึ้นบนเวที ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะพี่น้องเนาะสามสาวเพิ่นขึ้น พ่อโจก็คือเก่าหันละ งูตัวเก่าน่ะละไปตัวไปไปเอ็นหยอกลูกอยู่เทิงเวทีคือเก่าพี่น้องก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นสนุกสนาน อ่าคนที่ได้กำไรก็คือท่านผู้ชมนะคะเนาะ แต่ว่าก็เป็นมื้อแรกที่ น้อง YouTube เข้าไปวงได้ไปเบิง กิจการ กับ พ่อพ่อเนาะกับพ่อพ่อแม่แม่ได้ไปได้ไปมีโอกาสไปหลังเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะได้เอาน้อง YouTube ไปครั้งแรกนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ที่ สามสาว สามสาวไอ้ลูกสาวพ่อโจพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหลาสามสาวสันแม่นุชโพด เป็นตาออนซ้อนมีแต่คนคนชื่นชมยินดีแล้วก็คนแบบ ฮัก ฮักอีหลาเนาะแล้วก็ชื่นชม แล้วก็ แม่บัวก็ขอแสดงความยินดีด้วย เห็นแล้วเห็นแล้วก็อิ่มพี่น้องอิ่มอกอิ่มใจมีความสุข มันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราเห็น โดนๆแม่นุชสิได้ออกบ้านเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ตอนนี้กับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ น้อง YouTube ยังเล็กอยู่นะคะเป็นเป็นช่วงที่เพิ่นยังน้อยอยู่ ก็ต้องเอาไปเจอไปข้างนอกมันก็ฝุ่นหลาย เทิงฝุ่นเทิงฝนเทิงอากาศเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องก็เข้าใจถ้าอยู่ใกล้บ้านก็ได้ไปให้เป็นขวัญเป็นกำลังใจไปหา พี่อุ๋งอิง น้องลำเพลินลำแพนก็เตรียมขึ้นเวที เตรียมหลายจนผู้นึงง่วงพี่น้องน้องลำแพนง่วง นางง่วงนอน นางเต้นบ่ออกเลยพี่น้อง พอพยายามบิวจังได้พี่หมอนอิงพยายามบิว พี่ไอพี่อุ๋งหญิงก็พยายามบิวแต่ว่า คือนางนี่สิเป็นแบบว่าถ้ามือใดบ่เล่นก็คือบ่เล่นเลยเด้พี่น้อง น้องลำแพนนี่จะเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มาก ถ้าวันไหนนางจะเต้นนี่ นางจะเต้นแบบหน้าตายๆเลยนะเต้นแบบ ถ้าพี่น้องเคยเบิ่งอ่ะสิเห็นหน้าเอ็นดูมากค่ะเต้นเต้นแบบ หน้านิ่งๆอ่ะ แต่บทสิเต้นขึ้นน่ะเต้นแห้งมากเลยเด้ ก็คือจังที่มีคลิปหนึ่งเมื่อวานนี้เนาะ คลิปหนึ่งเมื่อวานถ้าพี่น้องได้ไปเบิ่งเป็นคลิปที่ แม่นุชเพิ่นถ่ายลง แม่นุชเพิ่นถ่ายลงไอ้น้องลำแพนเพิ่นเต้นน่ารักน่ารักพี่น้อง บัดที่นี่แม่บีเพิ่นก็เอามาให้อันอีหลาเบิง เอามาให้อีหลาเบิง อีหลาก็ไปเต้นท่าเดียวกับน้อง เป็นบรรยากาศที่น่า
ส่วนส่วนซองเราใช้เป็นซองพลาสติกอย่างดีนะคะตัวนี้
น่ารักมากค่ะพี่น้อง เพิ่นเต้นท่าเดียวกับน้องที่น้องเต้นอยู่ในคลิป
ไม่ได้นะคะใช้มีดตัดไม่ได้ ต้องใช้ศอกเท่านั้น
คือนางพอนางจะเต้นน่ะพอนางจะเล่นนางจะเต้นนี่นางจะเต้นคน
ถูกต้องค่ะใช้ได้ค่ะคุณแม่
สิเต้นเลยค่ะสิบ่ได้ว่าสิอยากอายจังสั้นจังสี่
อ่ะเริ่มนะคะ ถ้ารวมได้จะได้สองซองค่ะคุณแม่
แต่เมื่อคืนนี้ต้องแบตแบตโลแบต
นี่เลย
<laughs> ต้องยอมรับว่าโลแบตเพราะว่า เพิ่นดึก อากาศไอ้ด้วยด้วย ด้วยกลัวสิเอื้อยสิขึ้นเวทีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกระดึก ก็เลย สิมีอาการง่วงแล้วก็อาการนิ่ง นิ่งแล้วง่วงแล้ว แต่เมื่อวานนี้ก่อน ก็ต้องชมน้องอุ๋งอิ๋งเนาะตอนกลางวันก็ไปงานกับพ่อโจ พอมากลางคืนก็แบตเต็มเหมือนเดิมค่ะพี่น้องพาน้องเต้นน้องเล่นคือเก่าค่ะ หน้าเวทีเหมือนเดิมเอาอยู่สนุกสนาน มื้อนี้ก็อย่าลืมด้วยค่ะผู้ใดอยู่ใกล้บุรีรัมย์อำเภอ ใหม่ชัยพจน์บ่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ไปให้กำลังใจลูกสาวเนาะค่ะเนาะแม่บัวก็ตั้งตารอว่าลูกสาวสิขึ้นมากรุงเทพหู้แล้วว่าโลตัสมินบุรีนะคะวันที่ยี่สิบแปด พ้อกันเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันอยู่โลตัสมินบุรีวันที่ยี่สิบแปด ใกล้แม่บัวที่สุดค่ะ โลตัสมินบุรียี่สิบแปด มีนาคมนี้เจอกันนะคะ ไปให้กำลังใจลูกสาวกัน แม่บัวหูแล้วบ่เอารถไปแล้วค่ะไปแท็กซี่ง่ายสุดเพราะว่าไปเที่ยวที่แล้วถ้าถ้าใครจะไปนะคะแม่บัวแนะนำให้ นั่งแท็กซี่ เพราะว่าถ้าเอารถไป ที่จอดรถไม่มีไปเจอค่าจอดรถเกือบห้าร้อยในโลตัสนะคะ ผู้ใดผู้ใดไปจอด มันก็เป็นมันก็เป็นปกติที่เขาเข้าเจ้าก็ต้องเก็บเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกมันเป็นหน้าที่ของเพิ่นเพิ่นเฮาก็จอดโดนอีหลีนะพี่น้อง จอดค่าจอดรถเบิดสี่ร้อยกว่าบาทแม่บัว ค่าค่าเบิ่งหมอลำค่าค่าเบิ่งหมอลำสี่ร้อย ค่าจอดรถสี่ร้อยกว่าบาท แต่ก็บ่บ่บ่ซีเรียสค่ะเฮาไปม่วนไปซื่นแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ค่า ค่าแท็กซี่ถูกกว่าค่าจอดรถอีกค่ะ แล้วก็สะดวกไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยหาที่จอดรถไม่ต้องเดินออกจากหน้างานเราก็ขึ้นแท็กซี่เลยแท็กแท็กซี่ไปส่ง แต่บากะถ้าบางบางบางครั้งลูกชายก็จะไปส่ง ถ้าเขาเลิกงานมาทัน บัดที่นี่ถ้าเลิกบ่ทันแม่บัวก็สิไปก่อนเวลารับก็ให้ลูกไปรับอันนี้ง่ายสุดค่ะเราไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถ ถึงเวลาจะเลิกก็เที่ยงคืนตีหนึ่งเขาก็ไปรับ ใกล้ๆ ง่ายที่สุด ขออย่างเดียวฝนอย่าตกเด้อพี่น้องเด้อ อย่ามีฝนหลงฤดูมาอีกเด้อพี่น้อง เพราะว่าไอ้มินบุรีกับบ้านแม่บัวห่างกันไม่ไม่ไม่ไกลนะคะ นั่งแท็กซี่ ประมาณร้อย ค่ะ ก็ วางแผนกันแล้วกับพ่อชัย วางแผนกันแล้ว ผู้ใดอยู่ใกล้ โลตัสมินบุรี วันที่ยี่สิบแปดเจอกันนะคะ เฮากับสิไปพ้อกัน ไปพ้ออีหลาอยู่หน้าเวทีคือเก่าจ้ะ ไปพบไปพ้อกันเดือนละครั้ง อีหลาเขามากรุงเทพยามใดเฮาก็ไปหาเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาลูกสาว แต่แต่ถ้าไปต่างจังหวัดไปเจอกันไม่ไกลระยะร้อยกิโล แม่บัวก็จะไป ให้กำลังใจลูกสาวนะคะ ไปม่วนไปซืน ไปเติมพลังบวก ไปเติมไปม่วนไปซืน ไปไป เติมความสุขให้เจ้าของ ความสุขของคนเรามันอยู่รอบตัวเราค่ะ แค่เรารู้ว่าจะเราจะหยิบเอามันมาจากตรงไหนเนาะ ไปนั่งฟังเพลงม่วนๆ กินน้ำเก๊กฮวยจักแก้วสองแก้วกับพอดีกับพอมีแฮงพี่น้อง อย่ากินหลายมันสิวิ่ง เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนบ่เกินนี้เพิ่นก็เลิกดอกกรุงเทพบ่คือต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี้เราอยู่ได้ยันยันว่างเลยค่ะม่วนซืนกันจนบ่เมื่อยพุ่นละจังได้กลับเอาพี่น้องเนาะ อย่างจังใดกับผู้ใดอยู่ใกล้กลับไปให้กำลังใจลูกสาวได้เด้อค่ะ กะเอ็นดูลูกสาวเมื่อคืนนี่ผู้ใดได้ไปเบิ่งเมื่อคืนนี่ถือว่าได้กำไรมาก ได้กำไรหลายค่ะ ได้เบิ่งเทิงลำเพลินลำแพนแล้วก็ได้เบิ่งไอ้สามสาวขึ้นเวทีพร้อมกันพี่น้อง จังใดกะเย็นนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจกันที่ บุรีรัมย์นะคะ เป็น เป็นมือดีๆ เมื่อคืนนี่เป็นมือดีๆแม่นุชก็ได้ไปหาลูกสาวอยู่ หลังเวทีเนาะก็ชื่นอกชื่นใจเพิ่นก็เลยเอามาโพสต์ลง เป็นภาพที่น่าเอ็นดูมากเลยสามสาวขึ้นเวทีพร้อมกันแม่บัวยังคิดภาพไปถึงเวลาน้อง YouTube ใหญ่ย่างได้ กระจุกกระจักก็จะขึ้นเวทีนำหมู่ได้พี่น้อง เลือดไก่ตีจังได้ก็คือไก่ตีแหละพี่น้อง ขนาดน้องอุ๋งอิงเนี่ย ดี เอ็น เอ เหมือนกันกับพ่อโจเลย พี่น้องไปสังเกตเบิ่งท่ายืนท่านั่งเพิ่นเด้อท่ากินท่าอยู่ท่าเต้นท่าฟ้อน คนเราน่ะต้องบุญสัมพันธ์กันนะถึงจะได้มาอยู่ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ จังใดเฮาก็คอยเป็นกำลังอกกำลังใจกันแล้วก็คอยเชียร์คอยชมเนาะ จังใดก็รอวันที่ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ จะได้เข้าโรงภาพยนตร์เนาะเฮามารวมพลังกันเบิ่งว่า มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าอันแฟนคลับสาวน้อยมีแต่ผู้เฒ่าว่าซั่น มีแต่ผู้สูงอายุว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะให้แม่บัวเว้าซะเถอะครับนี่ อันบาดนี้อันเพิ่นว่า อัน สิไปเบิ่งหนังได้จังใดในโรงหนังอันมันไกลมันมีแต่ในเมืองว่าซั่น เฮาก็มารวมพลังเบิ่งว่าผู้สูงอายุนี่เป็นวัยทำงานแล้วมีเงินแล้วนะคะอย่าลืม <laughs> วัยรุ่นได้ไปเที่ยวก็ย้อนผู้สูงอายุเป็นผู้สนับสนุนเด้อค่ะเด้อจังใดกะฝากไว้ให้คิดนะคะ รอดูหนังคายอ้อบอกแล้วจะเกินพันล้านไหม จังใดกะฝากเว้ากันแล้วม่วนกันแล้วก็อย่าลืมฝากช่องน้อยๆของแม่บัวในเด้อค่ะเด้อชัย เดอะบัว JO ทู Official ค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืม กดกระดิ่งกดติดตามติ้งติ้งให้แม่บัวในเด้อค่ะ เราจะมารวมพลังผู้สูงอายุกันนะคะ สวัสดีจ้า